ได้ยินแค่เสียงลมทิ้งตัวลงนอนของผู้ยิ่งใหญ่ใจก็ยังไม่คิดอาจหาญกล้าแม้ฝันล้มลุกคลุกคลานใจยังคงบอกยอมให้เขาที่ใหญ่โตกว่าที่ตราหน้าว่ามึงคงไม่มีวันขึ้นมายิ่งใหญ่เป็นได้เพียงนักรบที่รอวันสลาย ถ้ากลัวที่เขาใหญ่โตดังภูผาใหญ่จงไปเป็นแผ่นฟ้าที่เราต้องไขว่คว้ารู้รบรับปรับมือในพลังปีศาจกูผู้เดียวก็จะสู้จนว่าตัวสลาย แม้ต้องตาย จะไม่ถอย จะเอาให้ล้มดังจนทั้งแผ่นฟ้านั้นต้องสั่นสะเทือนหัวใจที่โดนเชือดเฉือนทนต่อไปไม่ไหว
นี่นี่นี่เป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่าว่าพี่ม้าเป็นคน
สองสามขอด้วย มือไม่ยาวอ่ะไอเรืออ๋อต้องกลับก้มหน้าหน่อย
ก็จะจ้างใคร ดีว่า